ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ
วิธีเพิ่มรูปในอัลบั้ม LINE ค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ถ้าเราอยู่หน้าหลักนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่แชทได้เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกแชทนะคะ ที่เราต้องการเพิ่มอัลบั้มค่ะ อย่างอันนี้เขามีอัลบั้มอยู่แล้วนะคะ เรากดเข้าไปในตัวอัลบั้มตัวคาเฟ่นี้ได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะมันจะมีปุ่มสีเขียวๆค่ะ ทุกคนกดบวกไปได้เลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะเลือกรูปภาพค่ะที่เราเนี่ยต้องการเพิ่มค่ะทุกคน พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดต่อไปได้เลย นี่นะคะเขาก็จะให้เราเช็คอีกครั้งหนึ่งเรากดโพสต์ไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอให้โพสต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้นะก็เป็นการเพิ่มนะคะ รูปเข้าไปในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย วันนี้นะคะก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย